ที่ถ้าไม่มีใครเปิดมันก็ไม่มีใครตามดิวะมันก็เงียบกันดิต่างคนต่างฟาร์มมันได้อะไรวะ
พี่ย่ารถพี่กี่โลอะพี่
โหลครับพี่ช่วยด้วยครับติดต้นกล้วยครับพี่
เฮ้ยน้องกล้วยตานี
เอาจริงๆอ่ะเก็บเงินซื้อร้อยเลยก็ได้มันจะได้
คือไปทำอะไรบนนั้นที่บ้านให้อภัยแล้วน้องลงมาเถอะ
ประหยัดเวลามากขึ้นอ่ะ
อะไรนะพี่ไม่ได้ยินรถพี่กี่โลนะ
60 60
หกสิบมัน
เฮ้ยเฮียมันเรายกเลิกยังไงวะเนี่ย
อืม
มันได้รอบหนึ่งต่ำ50,000ป่ะพี่ถ้าพี่ทำทุกอย่างเลยอะ
ไอ้น้องลงมาน้องที่บ้านให้อภัยแล้ว
ถึงป่ะ
ผมอุ้มไม่ได้อะ
อ๋อทำทุกอย่างเหรอทำทุกอย่าง
ก็โอเคครับไป
เฮ้ยอ้าวผมไม่ได้อุ้มพี่
ใช่ประมาณ
ลงมาดิน้องลงมาดิกด
มันลงไม่ได้อ่ะ
ทีตัวหนึ่งเปล่าทีตัวหนึ่งเปล่า
ถึงไหมครับถึงไหม
ถึงพี่เอาใหม่เอาใหม่
มันน่ามีลูกเล่น ตานีโผล่มา
ถ้าอยากประหยัดเวลาหรือว่าอยากฟาร์มได้มาก
ขอบคุณ
ตานี
ขึ้นอ่ะ
ครับ
โผล่มา
แนะนำให้เก็บเงินอีกนิดนึงก็ได้ไป
เนี่ย ผม
หนักละ
ซื้อร้อยโลก็ได้
ฟาร์มแต่รอบหนึ่ง
พี่ขอบ
อะไรบนต้นกล้วยครับ
หิวกล้วยครับ
กินกล้วยเหรอ เดี๋ยวครับหิวกล้วยกินกล้วย
แล้วหิวกล้วยไหม
หืม
หิวกล้วยไหม ถามว่าหิวกล้วยไหม
ทำไมถ้าบอกว่าหิวจะเอาให้กินเหรอ
อยากกินไหมล่ะ
เอามาดิ
กล้วยแบบไหนอะ อันไหนอะ
อ่ะ
สี่นาทีไม่ทันเลยเนี่ยพี่
โอ้ต้องรีบไปนะเธอ
อยากให้กินพันธุ์อะไรอ่ะ มีพันธุ์อะไรน่าสนใจบ้างปะ
พันธมิตร มาเร็วเดี๋ยวป้อนกล้วยมาเร็ว
ต้องกลับแลนด์ก่อนวะ3 นาทีไม่ทันแน่เลยพี่
เธอไม่ทัน ไป
พัน
ไม่ทัน เหลืออีกเท่าไหร่เขาเหลืออีก5
อืมเหลือห้าเท่ากัน
จะคืนเหลือใครก็เป็นตายเท่ากันเช็ด
ประมาณบวกไป
กี่นาที
โด
แปดอะพี่
เฮียชื่อทวิตอย่างตึง
ก็
ออกกับเวลาลีด้วยนะครับของหายไม่ชดนะครับอ้าวชิบหายละ
ตกปลามานานใช่ใช่
ใช่ แล้วใช้เวลาประมาณ
ไป
30นาที ไม่ค่อยคุ้มกับเวลาเท่าไหร่
ไปแลนด์ดำแล้วกันพี่ใกล้ๆ2 นาที
ไปเลยทันหรอ ถึงโอ้โหไม่น่าทันนะเธอ2 นาทีอ่ะเขาว่า เดินไกลเลยนะ
หึ
ทันหรอ
ทัน
ขอบคุณเบบี้แคทด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณ
อะไรไหนอะอยากให้เขากินกล้วยอะไรมีกล้วยอะไรแนะนำ
ก็มีใจดีด้วยครับ อะไรนะ
อะไรกล้วยพันธุ์ไหน
กล้วยน้ำว้า
อร่อยเหรอ
หวาน
กล้วยน้ำว้ามันอันเล็กๆป้อมๆปะ
มันต้องกล้วยอะไรอ่ะอยากกินกล้วยไหนอ่ะชอบกล้วยอันใหญ่หรอ
แต่มันก็หวานดีนะกล้วยน้ำว้า อร่อยดีก็ชอบ
เบรกบูทดิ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 
ทำไม่เป็น
โอ้ยจะไปทำอะไรได้ว่าเบรกบูทยังทำไม่เป็นเลย
แล้วจะทำไม
ติดตามมาแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับอยู่ด้วยกันมานานๆเลยนะน้องแมว กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวอ่ะ หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา แกว่งไปแกว่งมา
ทำไมปลายหวีมันต้องเหี่ยวด้วยอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมปลายหวีมันต้องเหี่ยวอ่ะไม่เข้าใจ
จะไปรู้ไหมล่ะ
ก็หาว่าดิ แกว่งไปแกว่งมาด้วยเหรอ
เออ
ไม่ใส่อะฮะ
อะไร ไม่ใส่ถุงเหรอ
อะไรเออไม่ใส่ถุงหรือเปล่า
ถุงกอบแก็บถุงกอบแก็บอะ
ทำไมไม่ใส่ถุงแล้วถือไปถือมามันก็แกว่งไงใส่ถุงดิมันจะได้ไม่แกว่ง
ชอบถือแบบปกติอะไม่ชอบใส่ อะไรเป็นอะไร เอาอีกแล้ว
อะไรใครเป็นอะไร
โห ล้นโลวิ่ง200ล้นโลเชี่ยอะไรครับเนี่ย
ก็บอกแล้วเบรกบู300
แล้วรถประมูลรถพรมแดงนี่ไม่เป็นก็400-500เลยล่ะ
อืมประมาณนั้นอะ แต่งทุกคันอะ
20 วิ20 วิ20วิ20วิ
อันนี้มันค่ะ
แล้วเธอจะเข้าทันไหมอ่ะโอ้กว่าเธอจะเข้ามาไอ้อ้วน โอ้ไม่ทันโอ้
ทำไมอะ
บอกแล้วว่ามันไม่ทันไม่เชื่อ